สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็น ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ โอ้โห ไม่ได้มาแบบทำคลิปข่าวหลายวันมากนะครับ น่าจะ สามสี่ วันแล้วนะครับผมก็ห่างหายห่างหายกันไปนานนะฮะ ก็ด้วยติดธุระนะฮะ ช่วงก่อนเนาะ แล้วก็ มีไลฟ์นะฮะ ก่อนที่จะมาทำคลิปวันนี้ก็มีไลฟ์ก่อนเกมหลังเกมที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าวันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันก็ต้องมารายงานนะฮะ ก็จะมีข่าวของการอัปเดตของเอ่อจูดเบลลิงแฮมนะจูดเบลลิงแฮมมาอีกแล้วนะครับ อืมบางคนอาจจะมองว่าเป็นการรีไซเคิลข่าวก็ได้นะ แต่คืออยากผมอยากให้มองว่ามันเป็นการคืบหน้านะฮะ คืบหน้าในการเจรจามากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเนาะ แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์ของริคาโดกาก้านะครับผม โอ้โห ตัวเทพเลยนะฮะ อ๋อชื่นชอบมาก ต้องบอกว่าริคาโดกาก้าชื่นชอบมากนะครับผม ก็ออกมาสัมภาษณ์พูดถึงวินิซิอุสนะฮะ แล้วก็โรดิโก้นะครับ รุ่นน้องร่วมทีมชาตินะครับว่า โหฟอร์มแบบนี้สุดยอดจริงๆนะฮะ แล้วก็บทสัมภาษณ์นะครับของทางกิเก้ซานเชสฟอเรสนะครับผมก็ กุนซือทีมเกตาเฟ่ที่เรากำลังจะพบนะฮะในสุดสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวเขาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเนาะโอเคไป ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนนะครับ เอาเบลลิงแฮมนะฮะเบลลิงแฮมกันก่อนเนาะ อัปเดตนะครับผมอัปเดตต้องบอกว่ามันเป็นการอัปเดตที่ ไม่อัปเดต <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมนะฮะก็คือ <coughs> ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ ที่เรารู้กันเนาะมันก็จะมีเรานะฮะเรอัลมาดริดแล้วก็ ลิเวอร์พูลนะที่ให้ความสนใจในตัวเบลลิงแฮมแบบจริงจังมากนะครับผมแล้วก็แบบมีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะฮะความคืบหน้านะฮะมันก็จะนำทีมอื่นไปนะฮะแต่ตอนนี้มันมีตัวละครทีมอื่นเข้ามาด้วยนะครับผม ต้องบอกว่านะฮะ รายงานนี้มาจากมาก้าอย่างที่ปกขึ้นเลยนะฮะมาก้าขึ้นปกใครจะย้ายมาตลอดหรือเปล่า <laughs> นะครับก็มาก้าระบุว่านะครับการไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับยังมีอย่างต่อเนื่องนะถึงดอร์ทมูลนะครับจะเรียกค่าตัวเบลลิงแฮมเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับผม มาดริดก็พร้อมจ่ายนะครับผมแต่ในเวลานี้นะฮะ การที่เข้าไปพูดคุยนะฮะกับดอร์ทมูลนะครับเพื่อจะดึงตัวเบลลิงแฮมเนี่ยยังเปิดกว้างนะครับเขาใช้คำว่ายังเปิดกว้างนะครับ คือก่อนหน้านี้มีแค่สองทีมอย่างที่ผมบอกคือมาดริดนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับที่เป็นทีมเต็งแต่ตอนนี้ณเวลานี้นะครับมีทั้งเชลซีแมนยูแมนซิตี้นะครับที่เข้ามาไล่ล่าร่วมกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วนะครับ ทีมที่มีความคืบหน้ามากกว่าทีมอื่นๆก็จะเป็นลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับที่นำหน้าการเจรจานำหน้าทุกทีมนะครับ อืมถ้าพูดกันแบบนี้นะตอนนี้ถ้ารวมแล้วนะครับมันจะมีประมาณห้าทีมนะฮะเรอัลมาดริดนะครับลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้เชลซีนะครับเราลองมาดูปัจจัยนะครับว่า ทำไมทีมเหล่านี้ถึงอยากได้ทีมเราอยากได้แล้วอยากไม่ใช่อยากได้แล้วอยากได้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทีมเราอยากได้เพราะอะไรอันนี้ก็ผมก็ไม่ต้องอธิบายนะครับลิเวอร์พูลนะฮะที่อยากได้เพราะว่า เขาสนใจในตัวเบลลิงแฮมมาตั้งหูหลายปีแล้วนะครับตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่เบลลิงแฮมอยู่กับทางเบอร์มิงแฮมนู่นเลยนะต้องย้อนไปขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็ย้ายไปที่ดอร์ทมุนด์ก็ไปดูพัฒนาการนะครับส่งแมวมองไปอะไรพวกนี้นะครับลิเวอร์พูลคือต้องการตัวมากและอืมลิเวอร์พูลหมายมั่นปั้น มั่นไอ เขาเรียกว่าไงหมายมั่นปั้นใจมากนะครับว่าเบลลิงแฮมเนี่ยยังไงอาจจะตัดสินใจเลือกมาอยู่กับอ่าลิเวอร์พูลมากกว่าไปมาดริดนะครับเพราะว่านักเตะเป็นคนอังกฤษด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งเบลลิงแฮมครั้งหนึ่งเคยชื่นชอบลิเวอร์พูลด้วยนะครับเป็นทีมในฝันนะฮะ เอ่ออีกสามทีมนะครับอีกสามทีมก็มีแมนซิตี้แมนซิตี้อันที่จริงตอนนี้นะ ด้วยตำแหน่งที่เบลลิงแฮมเล่นน่ะ แล้วตำแหน่งที่แมนซิตี้มี ผมคิดว่ามันอาจจะไปทับถมกันนิดนึงนะครับแต่แต่นะถ้ามีใครออกไปนะครับอย่างเช่นกุนโดกันนะครับเบื้องต้นนะอย่างเช่นกุนโดกันอะไรพวกนี้ออกไปจริงๆเบลลิงแฮมก็สามารถไปทดแทนในตำแหน่งนั้นได้ถ้าถามว่าให้เบลลิงแฮมมาเล่นเป็นแบบเบอร์หกหรือ holding midfield มันก็มีอยู่แล้วนะครับมันก็มีโรดี้นะครับโรดี้แล้วก็มีเอ่อใครนะอีกคนหนึ่งอ่ะ ผมลืมชื่อละที่ที่ที่ย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดอ่ะชื่อดังด้วยแต่ผมชอบลืมชอบลืมกลางไลฟ์ <laughs> เป็นเป็นแบบนี้แหละฮะอ่า อ่ะอีกคนหนึ่งแล้วกันอ่าฮะคนนั้นเนี่ยถ้าผมจำชื่อได้เดี๋ยวผมเอ่ยชื่อแล้วกัน <laughs> นะครับผม นั่นแหละผมคิดว่านะถ้าจะไปเล่นทดแทนตำแหน่งตรงนั้นไม่น่าจะ work เท่าไหร่นะครับผมน่าจะไปเล่นเป็นแบบ box box ดีกว่านะครับผมลงตำแหน่งที่อินคายกูโดกันนะครับตรงนั้นแหละผมคิดว่านะถ้ากุนโดกันย้ายนะถ้าพูดถึงกรณีกุนโดกันย้ายออกไปนะครับซึ่งก็ต้องมาตามกันดูนะฮะ ส่วนแมนยูแมนยูนี่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยนะคือมันมีชื่อเชื่อมโยงซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่แมนยูเนี่ย จะได้นะครับจะได้คาเซมิโร่ของเราไปนะครับเขาก็เคยมีข่าวนะครับแต่ตอนนี้เขาได้คาเซมิโร่ไปแล้วนะครับผม ไม่น่านะ ไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะมาดึงตัวเบลลิงแฮมนะครับผมมันเปอร์เซ็นต์อะ ในทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยนะครับอ่ะขอย้อนไปแมนซิตี้จำชื่อได้แล้วนะครับ อ่าคาวินฟิลิปนะครับอ่าใช่คาวินฟิลิปนะครับอ่ะกลับมาที่แมนยูนะฮะผมเลยคิดว่าแมนยูตอนนี้เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดนะฮะในห้าทีมนี้และทีมสุดท้ายก็เชลซีนะครับเชลซีนะคือตอนนี้ ความไม่แน่นอนของเอ็นโกโลกองเต้มันแบบสั่นคลอนมากนะครับด้วยกองเต้อาจจะไม่ต่อสัญญาหรือเปล่าหรือว่า ถึงอยากจะต่อสโมสรอาจจะไม่ให้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องมาตามดูด้วยตอนนี้คอนไอ้กองเต้ <laughs> ชอบชอบชื่ออ่ากองเต้อายุประมาณสามสิบแล้วใช่ไหมครับเลขสามอัพแล้วค่าตัวก็ ไม่น่าจะแพงมากเท่าไหร่และ สำคัญคือตอนนี้เจ็บบ่อยมากนะครับเจ็บบ่อยแล้วก็ทางเชลซีอ่ะ ก็ให้ค่าเหนื่อยที่เยอะด้วยนะครับอาจจะมีการขยับขยายตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งถ้ามาเล่นแทนตำแหน่งตรงนี้ผมคิดว่า อันที่จริงอ่ะคือเขาเล่นได้เป็นกึ่งๆเลยนะเบลลิงแฮมเล่นเป็น holding กึ่ง holding กึ่ง box to box ก็ได้นะครับผมถ้าไปเล่นตรงนั้นอ่ะยังไงมันก็ต้องเป็นกลางคู่นะฮะถ้าไปเล่นกลางคู่ผมคิดว่าสบายเลยนะฮะจะมีตัวหนึ่งที่แบบคอย ตัดเกมให้นะฮะแล้วก็เบลลิงแฮมก็คอยเป็นไอสายครองบอลนะฮะสายที่แทงทะลุอะไรประมาณนี้นะฮะจะช่วยกันได้นะครับถ้าดูปัจจัยทั้งหมดแล้วนะครับทั้ง ห้าทีมผมคิดว่านะ อันนี้เป็นแฟนบอลมาดริดใช่ไหมเราแฟนบอลมาดริดนะผมคิดว่า ทีมเต็งก็ยังจะเป็นลิเวอร์พูลนะฮะก็พูดกันตามตรงเนาะก็หนึ่งนักเตะเป็นคนอังกฤษนะฮะสองเคยเป็นทีมที่ชื่นชอบของนักเตะด้วยนะฮะ แล้วเรื่องค่าตัวผมคิดว่าลิเวอร์พูลกล้าสู้นะกล้าสู้แต่ค่าเหนื่อยไม่รู้เหมือนกันนะต้องมาตามดู อ่าเต็งสองก็ยังเป็นเรายังเป็นเราอยู่นะครับเพราะเพราะว่า ถ้ามองทีมเราในฤดูกาลอ่าจบฤดูกาลนี้นะครับผม ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ โคลสและโมดริชจะนะฮะจะหมดสัญญาพอดีนะครับ โคลสเนี่ยเขาบอกว่าเขาอาจจะเลิกเล่นด้วยซ้ำนะครับอาจจะขอแขวนสตั๊ดที่นี่เลยอาจจะเลิกเล่นเลยสามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยขอแขวนเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะโคลสเขาแบบมุมมองนะมุมมองเขาบอกว่าโอ้โหผมไม่ต้องการเล่นถึงสามสิบหก สามสิบเจ็ดมันกินเวลาชีวิตผมเยอะเกินไปตอนนี้ผมได้รับความสำเร็จมาหมดแล้วนะฮะอาจจะแขวนก็ได้นะครับแต่มูลูก้าโมดริชเนี่ยถ้ายังแบบไม่เจ็บถ้ายังแบบแบบฟิตปังแบบนี้อยู่นะดีไม่ดีอ่ะท่านประธานเราให้สัญญาอีกหนึ่งปีด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นการที่หมดสัญญาไปทั้งคู่นะครับตำแหน่งตรงเนี้ยสล็อตตรงเนี้ยมันจะว่างนะครับแล้วเบลลิงแฮมก็จะมาทดแทนตรงนี้ได้นะครับถ้าถามว่าอ่ะเบลลิงแฮมเป็นอังกฤษอังกฤษเป็น Brexit นะครับ Brexit ก็ อ่าน่าจะเป็นโควต้า non อี ยู นะครับ โควต้า non อี ยู เนี่ยอ้าวเรามีหรือเปล่า ตอนนี้ว่างว่างหนึ่งอัตราพอดีนะครับผมเพราะวินิซิอุสนะครับได้สัญชาติสเปนนะฮะได้พาสปอร์ตเป็นยุโรปเรียบร้อยนะครับผมโควต้า non อี ยู ก็ยังมีว่างอยู่ ถึงจะไม่ว่างผมคิดว่าอนาคตก็จะว่างอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้โรดิโก้นะครับแล้วก็มิลิเตามิลิเตาน่าจะตามตามมากับวินิซิอุสนะครับแล้วโรดิโก้น่าอาจจะเป็นสุดท้ายนะครับที่จะได้โควต้า โควต้า อี ยู ที่มาแทนโควต้า non อี ยู นะครับประมาณนี้เนาะก็ต้องมาตามกันดูนะฮะผมว่านะข่าวของเบลลิงแฮมเนี่ยมันจะยาวไปเรื่อยๆตั้งแต่เนี้ยยาวไปเรื่อยจนไปถึงตลาดซัมเมอร์นู่นเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าได้มาผมว่าโอ้โหโอเคเลยนะครับกลางแน่นปึกนะฮะ ไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของทางริคาโดกาก้านะครับใครขึ้นชื่นชอบกันบ้างนะครับคือต้องบอกว่าสมัยที่เขาเป็นผีกาก้านะฮะผีกาก้าอยู่กับเอซีมิลานโคตรของโคตรเทพอ่ะโอ้โหผมทันดูนะ ผมคิดว่าทุกคนก็ทันแหละนะไม่ไม่ใช่แบบยุคยุคก่อนขนาดนั้นนะฮะ แต่พอย้ายมาอยู่กับทีมเรา ต้องบอกว่าเก่งอยู่นะแต่ว่า ต้องบอกว่าไม่ปังนะไม่ปังกับทีมเรานะครับผมก็เขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงเกี่ยวกับรุ่นน้องร่วมทีมชาตินะครับอย่างวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโกโกเอสนะครับกาก้าบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเราชาวบราซิลที่ได้เห็นวินิซิอุสและโรดิโกเล่นแบบนี้ให้กับสโมสรอย่างเรอัลมาดริด และผมอยากจะบอกตีเต้ตีเต้นี่คือคือโค้ชทีมชาติบราซิลนะครับว่าไม่ต้องสงสัยเลยถ้าหากจะเรียกโรดิโก้ไปติดทีมชาตินะครับคือก่อนหน้านี้ วินิซิอุสนี่คือติดทีมชาติเป็น ตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้โรดิโก้นะครับมันมีข่าวออกมาว่าติเต้อาจจะยังแบบ อาจจะยังชะงักในการดึงโรดิโก้ไปช่วยทีมชาติเพราะว่าโอ้โห อีกสไตล์แบบนี้นะมีคนเล่นหลายคนแล้วนะฮะติเต้อาจจะยังไม่เลือกนะครับแต่ กาก้าบอกว่าเลือกไปเถอะนะฮะไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะไอเอาให้ให้ไปเล่นกองหน้าตัวเป้าก็ได้หรือว่าเอาไปเล่นตัวปีกก็ได้นะครับผม กาก้ายังบอกอีกว่านะครับในตอนนี้นะครับทั้งคู่เล่นได้ดีในสโมสรและประสานงานได้ดีกับเบนเซม่าอีกด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นนัดที่กับ ชัคตาร์โดเนตที่ผ่านมาโอ้โหเห็นการชิ่งไหมของแบบเบนเซม่าส่งมาให้กับโรดิโก้นะครับโรดิโก้แทงทะลุให้กับวินิซิอุสโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าไม่มีเบนเซม่าก็อาจจะไม่ได้แบบเชื่อมกันขนาดนี้นะครับแต่ว่าเล่นกันเข้าขาขนาดนี้ผมคิดว่า ดีไม่ดีอ่ะ ดีไม่ดีนะ บาเบเด้อาจจะโดน drop ลงมาด้วยซ้ำ <laughs> บาเบเด้อาจจะโดนแบบลงมาเป็นมิดฟิลด์ในตำแหน่งเดิมของเขาด้วยซ้ำนะครับผมในตอนนี้นะก็ต้องดูว่าโรดิโก้จะได้ลงตัวจริงไปกี่แมตช์นะจะได้ลงยาวๆหรือเปล่าหรือว่าลงมาเป็นแบบ rotation เฉยๆนะครับ และปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์นะฮะโอ้โหวันนี้บทสัมภาษณ์มันจะเยอะหน่อยนะ กิเก้ซานเชสฟอเรสนะครับผมกุนซือของเกตาเฟ่นะครับผมที่ให้สัมภาษณ์นะกับมาก้านะครับผมว่าเอ่อเกี่ยวกับมาดริดนะครับ กิเก้บอกว่าผมชอบเรอัลมาดริดพวกเขามีความสมดุลค่อนข้างประสบความสำเร็จในการจัดการทีมทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเมื่อคุณชนะในการแข่งขันมากมาย พวกเขามีความสมดุลที่ดีพวกเขามีพละกำลังพลังงานมากมายมันเป็นพื้นฐานของฟุตบอลในสมัยนี้ และกิเก้ซานเชสฟอเรสเนี่ยฮะก็พูดถึงเกี่ยวกับเบนเซม่าเพราะมันใกล้แล้วนะครับช่วงนี้จะใกล้ที่จะแบบรางวัลบัลลงดอร์นะฮะ เบนเซม่านะครับก็ กิเก้ก็บอกว่านะครับเบนเซม่าเป็นนักฟุตบอลที่ทำได้ทุกอย่างในสนามเพื่อทีมอย่างแท้จริง เราไม่ได้เล่น เราจะไม่เล่นเกมเพื่อหยุดเพียงเบนเซม่าเพียงอย่างเดียว เขาเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลมากมายในสนาม เบนเซม่า จะเป็นผู้ชนะในบัลลงดอร์คนต่อไปและหากไม่ใช่เขาเราก็ต้องมาคิดกันว่าทำไมไม่ใช่เขาโอ้โห คือใครๆก็น่าจะมองออกแบเบอร์อยู่แล้วนะว่าเบนเซม่านะครับต้องได้บัลลงดอร์อยู่แล้วนะครับคะแนนก็ห่างจากอันดับสองมากนะครับอันดับสองเพราะถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นเควินเดอบรอยหรือเปล่านะฮะที่ติดต่อต่อมาจากเบนเซม่านะครับแต่คะแนนห่างกันเยอะนะฮะห่างกันเยอะผมเลยคิดว่าแบบเบนเซม่าคงไม่พลาดไม่พลาดถ้าพลาดนี่ผมคิดว่าดราม่าระดับโลกแน่ๆนะฮะดราม่าระดับโลกนะครับ กิเก้ซานเชสฟอเรสนี่คือเป็น เขาเป็นโค้ชที่แบบพเนจรเหมือนกันนะคือคุม เมื่อก่อนเคยคุมในสเปนเนี่ยแหละครับแล้วก็ไปคุมนะไปคุมวัตฟอร์ดอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝั่งอังกฤษแล้วก็กลับมานะคุมในสเปนกับเกตาเฟ่อีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือโดนปลดมาโดนปลดมานั่นเองนะครับผม แต่ก็ นะครับการสัมภาษณ์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแบบเบนเซม่าแล้วก็เกี่ยวกับการทำทีมของอันเช่ในเรอัลมาดริดอะไรประมาณนี้นะครับว่าทีมดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ และปิดท้ายด้วยแถมข่าวนะครับเราก็ไม่ได้อัปเดตกันมานานแล้วนะครับ session การซ้อมนะฮะล่าสุดนะครับก็ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับก็เป็น session แรกนะฮะ session แรกเอ้ย session ที่สองหรือเปล่านะฮะน่าจะเป็น session ที่สองเพราะว่าพรุ่งนี้ซ้อมอีกหนึ่งวันแล้วก็ ช่วงสายๆนี้ก็แข่งเลยนะครับผม ก็ไปดูกันหน่อยนะครับน่าจะกลับมาซ้อมกันทุกคนแล้วนะครับผม อืมต้องดูว่าโมดริชซ้อมไหมอ่าโมดริชได้ลงซ้อมดีไม่ดีนะโมดริชอาจจะลงเป็นตัวจริงก็ได้นะแต่บางสื่อเขาก็ยังบอกว่าโมดริช อ่าจะไม่ได้เล่นตัวจริงนะครับผมอาจจะเป็นตัวสำรองนะอย่างมากอย่างมากก็มาสำรองอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มี สื่อออกมารายงานนะครับว่าตอนนี้คือ ทีโบกุกตัวนะครับได้มาซ้อมแล้วนะครับแต่เป็นการแยกซ้อมเดี่ยวนะครับผมก็โอ้โหถือว่าเร็วนะถือว่าแบบกลับมาเร็วมากนะครับผมก็เป็นการดีนะผมคิดว่านะกลับมาเร็วขนาดนี้นะครับก็ต้องมาตามดูว่า จะได้เล่นในนัดไหนซึ่งนัดเนี่ยกับเกตาเฟ่อาจจะไม่ได้เล่นนะครับอาจจะไม่ได้ลงนะครับอาจจะเป็นลูนินคนเดิมนะฮะแล้วก็ นัดต่อไปนี่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ โอเคครับผม สำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้อืมพรุ่งนี้เออวันเสาร์ใช่ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเราจะเล่น นะฮะเราเราแข่งวันไหนนะ วันเสาร์คืนวันเสาร์ งั้นพรุ่งนี้มาเป็นรีวิวไลฟ์นะครับไลฟ์รีวิวก่อนเกมนะครับผมแบบเดิมนะฮะพรุ่งนี้ก็เข้ามาคุยด้วยกันเยอะๆเหมือนกันอาจจะเป็นเวลาสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสเซียขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ